ช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ตัวของคุณมีช่องทางและความสำเร็จเกิดขึ้นได้ช่องทางการงานของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นช่องทางของการหาเงินตัวของคุณจะยิ่งมีความร้อนแรงคุณจะได้คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหรือบุตรบริวารที่ดีที่จะทำให้ตัวของคุณเองนั้นประสบความสำเร็จในหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและคู่ครองครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงประจำเดือนตุลาคมปี 2568 ทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของเดือนตุลาคมนี้การที่ดวงดาวหลายๆดวงได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับทั้ง 12 ลัคนาราศีเกิดการที่เราจะดูดวงให้แม่นยำและถูกกับพื้นดวงของแต่ละคนอาจารย์แนะนำว่าทุกคนควรผูกลัคนาราศีโดยมีวันที่เดือนพ.ศ.เกิดและเวลาเกิดด้วยทุกครั้งที่อาจารย์พูดในเรื่องของดวงแต่ละราศีประจำเดือนอาจารย์ก็จะเน้นย้ำว่าทุกคนจะต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศีด้วยถ้าเราไม่ทราบในเรื่องของลัคนาราศีการดูดวงจะได้เพียง 5% เท่านั้นแต่ถ้าเราทราบในเรื่องลัคนาราศีเกิดเวลาเกิดเราจะรู้ดวงของเราว่าดวงของเราการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในทุกๆ ครั้งในทุกๆเดือนจะส่งผลอย่างไรในลัคนาราศีเกิดของเราเวลาที่อาจารย์พูดในเรื่องของราศีให้มองถึงลัคนาราศีในทุกๆ ครั้งเลยนะครับหลังจากที่ดวงดาวหลายๆดวงจะย้ายครั้งนี้หลายๆราศีก็จะมีช่องทางของชีวิตที่เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรามาดูราศีแรกครับราศีแรกคือคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษการที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีแบบนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษต้องมาดูดาวประจำตัวก่อนดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ได้สถิตอยู่ในเรือนปัตตนิคือคู่ครองในราศีตุลการที่ดาวอังคารดาวประจำตัวของคุณอยู่ในราศีตุลแบบนี้ก็จะทำให้คุณมีช่องทางหรือแสงสว่างในเรื่องของคู่ครองการเงินคู่ค้าคู่สัญญาถือว่าช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้ดวงของคุณจะถูกเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นดาวของคุณก็จะทำให้คุณนั้นมีความสุขมีความสมหวังเพิ่มมากขึ้นตัวของคุณก็จะมีความกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษเรามาดูดาวดวงแรกที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นคือดาวพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีในดวงเกิดสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมาจากภพเรือนวินาศและภพเรือนสุภะวินาศและความสุขความสำเร็จไปอยู่ในเรือนพันธุตรงราศีกรกฎอาจารย์ก็ยังมองว่าตัวของคุณเองจะมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ตัวของคุณมีช่องทางและความสำเร็จเกิดขึ้นได้หลังจากนี้ไปตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคมปี 2568 แล้วมาดูดาวอีกดวงหนึ่งที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์วันที่ 11 ตุลาคมปี 2568 ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกัน ในตำแหน่งของราศีกันเรียกว่าตำแหน่งอริดาวพระศุกร์ในจุดเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษดาวพระศุกร์มาจากเรือนการเงินกลับมาจากเรือนปัตตนิคือคู่ครองคู่ค้าและคู่สัญญา ไปอยู่ในเรือนอริแบบนี้ อาจารย์ก็ถือว่าไม่ได้เป็นจุดที่เสียหายมากมาย เพราะว่าด้วยตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีดาวพระราหู ดาวพระราหูก็จะพูดในเรื่องของการเงินและโชคลาภความสำเร็จได้ และดาวพระราหูสถิตเป็นเกษตราธิบดีในราศีกุม และมีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเรือนการงานเข้ามาอยู่ในราศีกุมด้วย ช่องทางการงานของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้น การที่คุณมีงานเพิ่มมากขึ้นและงานที่ดีเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ อาจารย์ก็ยังถือว่าคุณก็ยังสามารถที่จะคว้าในเรื่องของเม็ดเงินได้ ที่จะทำให้ตัวของคุณเองนั้นหมุนเงินได้ทัน และด้วยดาวตัวตนของคุณคือดาวพระอังคารสถิตอยู่ในราศีตุลแบบนี้ คุณจะมีความขยันขันแข็งเขาเรียกว่าเล็งจุดเกิดของเรา ความตั้งใจของคุณเองนั้นยังมีอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน เราไปดูดาวอีกดวงหนึ่งคือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะย้ายในวันที่ 18 ตุลาคมปี 2568 ย้ายเข้าสู่ราศีตุล ดาวพระอาทิตย์มาส่องแสงสว่างในเรือนปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา เล็งจุดเกิดของตัวเราเองด้วยคือลัคนาราศีเมษก็จะทำให้คุณนั้นได้พบกับแสงสว่างที่ดี ช่องทางของการหาเงิน ตัวของคุณจะยิ่งมีความร้อนแรงความขยันขันแข็งความตั้งใจเพิ่มมากขึ้น และดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะย้ายเข้าสู่เรือนปัตตนิแสดงว่าช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้ บุตรบริวารหรือคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาของคุณจะมีความเข้มแข็งขึ้น คุณจะได้คู่ครองคู่ค้าคู่สัญญา หรือบุตรบริวารที่ดีเข้ามาช่วยในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของการงานที่ดี เรามาดูดาวอีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวพระอังคาร ดาวพระอังคารจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเกษตราธิบดี แล้วเดินแข็งแรงถึงไปอยู่ในเรือนมรณะก็ตาม แต่การที่ดาวพระอังคารไปอยู่ในเรือนจุดเกิดตัวเองแบบนั้นด้วย เพราะดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวของคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษด้วยและพิจิกด้วย และดาวพระอังคารเข้าอยู่ราศีพิจิกเขาเรียกว่าเดินเสิร์ชเขาเรียกว่าเดินหน้าอย่างแข็งแรง ตัวของคุณเองก็จะมีความขยันขันแข็งเพิ่มมากขึ้น อาจารย์ก็ยังถือว่าช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำให้ตัวของคุณเองนั้นประสบความสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินและคู่ครองครับ นี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีเมษช่วงประจำเดือนตุลาคมปี 2568 ดวงที่อาจารย์พูดไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง การที่ทุกคนจะทราบดวงของแต่ละคนในแต่ละเดือน จะต้องรู้จุดเกิดของเราอย่างละเอียดครับว่าดวงดาวทั้ง 10 ดวงสถิตอยู่ในตำแหน่งไหนในช่วงตอนที่เราเกิดมา และดาวที่ย้ายไปแต่ละดวง ดาวจรย้ายจะส่งผลกระทบกับดวงของคุณอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นดวงนี้เป็นดวงกลางๆสำหรับคนที่เกิดในแต่ละลัคนาราศี เพราะฉะนั้นแล้วใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักหาอาจารย์ได้ที่ช่องนี้ครับ สวัสดีครับ